อาณาจักรในหุบเขาอาตู่และซ้อนุช ต้องบอกว่าหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ผู้จัดนพพลโกมารชุน ประกาศปล่อยบ้านแสนรักเพื่อเป็นทุนต่อลมหายใจทำละคร เมื่อผู้จัดละครคุณภาพอย่างตู่นพพลโกมารชุน ออกมาประกาศปล่อยบ้านหลังจากประสบกับปัญหาเศรษฐกิจ โดยได้ประกาศปล่อยบ้านพร้อมกันถึง2ที่ คือบ้านในซอยราชครู และบ้านดาหลาที่จังหวัดเชียงราย เพื่อเป็นทุนในการสร้างละครของเป่าจินจง ซึ่งบ้านที่ซอยราชครู หลังจากประกาศปล่อยก็มีผู้สนใจติดต่อเข้ามาขอซื้อ และตกลงซื้อจำหน่ายกันเป็นที่เรียบร้อย แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจเพราะไม่อาจตัดใจปล่อยได้ เหลือแต่บ้านที่ชื่อว่าบ้านดารา มูลค่า 30 ล้านที่จังหวัดเชียงราย ที่ประกาศปล่อย 20 ล้าน เป็นบ้านแสนสวยที่แฟนละครจะคุ้นตากันจากละครเรื่อง บ่วงบรรจทร ที่ต้องบอกว่าการออกมาประกาศปล่อยบ้านอย่างนี้ น่าจะเป็นเพราะว่าเป่าจินจงในตอนนั้นอาจจะกำลังประสบกับปัญหาเป็นอย่างมาก หลังจากที่ตู่นพพลโกมารชุนและซ้อนนุชปิยนุชปานประดับ หอบหิ้วค่ายละครเป่าจินจงและห้างมโนกาออกมาจากช่องเจ็ดสี เนื่องจากละครเรตติ้งไม่เข้าเป้า และโดนระงับการผลิตละคร ทำให้ตู่นพพลน้อยใจ จนต้องย้ายกลับมาบ้านเก่าช่อง3 โดยทิ้งผลงานละครฟ้าให้เรามารักกัน เอาไว้ให้ช่องเจ็ดสีดูต่างหน้า เวลา1ปีเต็มที่ย้ายมาอยู่ช่อง3 ห้างมโนกาได้ผลิตละครเรื่อง ดินเนื้อทอง ที่ออกอากาศไปแล้ว แต่เรตติ้งก็ยังไม่เข้าตา ส่วนละครเรื่องใหม่ เศรษฐีข้างเคียง ละครตลาดแนวถนัดของห้างมโนกา ปิดกล้องไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้คิวออกอากาศ ส่วนเป่าจินจง ที่ยังเหมือนตกงานมาเป็นปี พอไม่มีละครออกอากาศ ขณะนี้กำลังถ่ายทำมงกุฎแสงจันทร์ แต่ก็ยังไม่รู้เช่นกันว่าจะได้ออกอากาศเมื่อไหร่ นอกจากนี้โปรเจกต์ละครเรื่องเคหะสีแดงก็ยังไม่คืบหน้า จากการที่มีแต่รายจ่าย แต่รายรับยังไม่เข้า ทำให้ผู้กำกับละครที่มักจะได้แต่กล่องมากกว่าตัง จึงประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจ และทางเดียวที่จะอยู่รอดก็คือการยอมตัดใจปล่อยบ้านที่แสนรัก เพื่อมาช่วยต่อลมหายใจที่รักละครของนพพลปิยนุช ให้ทอดยาวออกไป และปัจจุบันค่ายเป่าจินจง ก็ถือเป็นอีกหนึ่งค่ายในช่อง3 ที่ผลิตงานดีๆให้แฟนๆได้รับชม และมีแฟนละครติดตามกันอย่างหลากหลาย โดยมีตู่นพพลโกมารชุนเป็นผู้ดูแล ซึ่งสำหรับอาตู่นั้นเป็นบุตรชายของนักแสดงอาวุโส เสนอโกมารชุน พี่ชายของเสน่ห์โกมารชุน และจุรีโอสิริ มีพี่ชายหนึ่งคนคือจามอนโกมารชุน แสดงภาพยนตร์โดยเป็นตัวเอกในหลายเรื่อง แต่ที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่กล่าวถึงอย่างแท้จริงด้วยกัน3บท คือการรับบทอินทละชายหนุ่มผู้เย็นชาทะนงตัวแต่แฝงด้วยความอบอุ่นอ่อนโยนและแอบรักละเวง มัณฑนากรสาว นางเอกของเรื่อง ในละครเก้าอี้ขาวในห้องแดง ทางช่อง 3 พุทธศักราช 2527 ประกบคู่กับมายุราเสวตศิลา ซูหลิน หนุ่มจีนแผ่นดินใหญ่ผู้แสนดีและมีอุดมการณ์ในละคร กนกลายโบตันทางช่อง 7 พุทธศักราช 2533 คู่กับปิยนุชปานประดับ และเกิดเป็นความรักจนกลายเป็นคู่ชีวิตกันในเวลาต่อมา หลังจากนั้นก็สร้างความประทับใจให้ผู้ชมอีกครั้งกับบทอาเหลียง ในละครโทรทัศน์เรื่องลอดลายมังกร ในปีพุทธศักราช 2535 ทางช่อง 7 ประกบคู่กับปิยนุชปานประดับ และอภิรดีภวภูตานนท์ ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ต่อมานพพลจึงเปลี่ยนบทไปรับบทรองในภาพยนตร์และละครโทรทัศน์อีกหลายเรื่อง ในยุคอดีตนั้น ช่วงปลายปีพุทธศักราช 2532 ถึงปลายปีพุทธศักราช 2536 นพพลเคยเป็นพิธีกรรายการจุดเดือดของ JSL คู่กับกาญจนาพรปลอดภัย และจริยาทิพยวัฒน์ และเคยเป็นพิธีกรรายการเจาะโลกมหัศจรรย์ด้วย นอกจากนี้แล้ว นพพลยังผันตัวเองไปทำงานเบื้องหลัง โดยเฉพาะในฐานะผู้กำกับละคร ป้อนงานผลิตให้ช่อง 3 กับยูมา เช่น กตัญญูประกาศิต พุทธศักราช 2533 น้ำตาหยดสุดท้าย พุทธศักราช 2536 สมส่องแสง พุทธศักราช 2537 เป็นต้น โดยมีนักแสดงคู่ใจอย่างฉัตรชัยเป่งพาณิชย์ รับบทเป็นพระเอกให้แทบทั้งหมด